สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution ตอนนี้ก็อยู่กับคลิป 25 ทูตสวรรค์ตามตำนานต้นไม้ไซฟิรอสในคลิปที่แล้วเราทำตำแหน่งของลำต้นของต้นไม้ไซฟิรอสไปแล้ว ทูตสวรรค์ประจำตำแหน่งนี้ก็คือกราเบรีเอลเลยเหลืออีก 21 ทูตสวรรค์ตำแหน่งต่อไปก็คือกิ่งด้านล่างลำต้นด้านซ้ายของต้นไม้ไซฟิรอสทูตสวรรค์ประจำตำแหน่งนี้ก็คือราฟาเอลนั่นเองไซฟิล่าตำแหน่งต่อไปของไซฟิรอสโหด ทูตสวรรค์ผู้ฝ่าทะลวงราฟาเอลเอ็นเลม รูปแบบหอก ผู้ครอบครองยาไมคาวยะ อภรจิตเดชานุภาพหมายเลข 8 เอโลฮิม ซาโบ รูปร่างของราฟาเอลเอ็นเลมจะเป็นหอกขนาดใหญ่ที่มีปีกข้างขวาของราฟาเอล ซึ่งผู้ใช้สามารถใช้โจมตีได้ในระยะประชิด ด้วยการพุ่งโจมตีศัตรูด้วยความรวดเร็ว และยังโจมตีระยะไกลด้วยการปาหอกออกไปทำลายเป้าหมายได้ด้วย และยังสามารถยิงสายลมทำลายล้างออกจากปลายหอกของราฟาเอลเอ็นเลมได้ ความสามารถหลักๆของราฟาเอลคือสายลม ผู้ใช้สามารถควบคุมสายลมได้อิสระ สร้างพายุโจมตีศัตรู สร้างกำแพงสายลมเพื่อป้องกัน หรือ buff ตัวเองด้วยสายลมก็ได้ และทูตสวรรค์ราฟาเอลนั้นยังเป็นทูตสวรรค์ที่รวดเร็วที่สุดอีกด้วย ราฟาเอลเอ็นเลมมีท่าโจมตีทั้งหมด 4 ท่า 1. ราฟาเอลเอ็นเลม High Pressure Wind Cannon ปืนใหญ่ลมความดันสูง คาวายะจะชาร์จลมที่ปลายหอก และปล่อยศรลมยักษ์ออกมาตามเวลาที่ชาร์จเพื่อโจมตีศัตรู 2. ราฟาเอลเอ็นเลม Tornado Rupture ทอร์นาโดฉีกสะบั้น คาวายะจะปล่อยทอร์นาโดใส่ศัตรู จากนั้นก็มีลมระเบิดออกมา 3. ราฟาเอลเอ็นเลม Deadly Stinger หนามมรณะ ปล่อยศรลมจำนวนมากจากด้านหลัง แล้วแทงหอกลมพุ่งใส่ศัตรู 4. ราฟาเอลเอ็นเลม Tempest Wielding Dark Spear หอกความมืดแห่งสายลม คาวายะจะบินไปบนอากาศด้วยความเร็วสูง พร้อมทิ่มแทงศัตรู และเอาหอกแทงลงมาพร้อมกับลมระเบิด ทูตสวรรค์ผู้พันธนาการ ราฟาเอล เอ็นนาเฮส รูปแบบโซ่ลูกตุ้ม ผู้ครอบครองยาไมยูซุรุอภรจิตเดชานุภาพหมายเลข 8 เอโลฮิม ซาโบ รูปร่างของราฟาเอล เอ็นนาเฮสคือโซ่ลูกตุ้มและมีปีกข้างซ้ายของราฟาเอล ซึ่งมีความสามารถโจมตีทั้งระยะใกล้และระยะไกล การโจมตีของโซ่ลูกตุ้มจะเหวี่ยงเพื่อฟาดใส่ศัตรู หรือใช้โซ่พุ่งเป็นเส้นตรง เพื่อแทงศัตรูจนทะลุ และจะใช้โซ่รัดร่างศัตรูเพื่อพันธนาการเอาไว้ได้ นอกจากความสามารถของราฟาเอล เอ็นนาเฮสอย่างอื่นก็จะเป็นการควบคุมสายลม เหมือนราฟาเอล เอ็นเลมเลย เพราะเป็นทูตสวรรค์อันเดียวกัน ท่าโจมตีของราฟาเอล เอ็นนาเฮสจะมีทั้งหมด 4 ท่า 1. ราฟาเอล เอ็นนาเฮส Chain Link โซ่ประสาน ยูโซรุจะโจมตีด้วยโซ่จำนวนมากจากใต้พื้นดินและด้านบนใส่ศัตรู 2. ราฟาเอลเอ็นนาเฮด Lethal Vortex วังวนมรณะ ยูซึรุจะสร้างวังวนลมดูดศัตรูเข้าไปด้านในพร้อมทำลายความเสียหาย 3. ราฟาเอลเอ็นนาเฮด Spiral Storm เกียววายุ ยูซึรุจะหมุนตัวด้วยความเร็วสูงพร้อมโซ่รอบตัวเหมือนกับลูกข่าง และยังปล่อยพายุขนาดเล็กออกมาหลายลูกด้วย 4. ราฟาเอลเอ็นคานาฟผู้ทะยานฟ้า เป็นท่าที่จะต้องใช้คู่กับคาวายะ โดยการรวมทูตสวรรค์ราฟาเอลเอ็นเลมกับราฟาเอลเอ็นนาเฮดเข้าด้วยกัน ปีกทั้งสองจะประกอบเป็นคันธนู ส่วนโซ่ลูกตุ้มจะเป็นสายของธนู และหอกจะเป็นลูกของธนู จนเกิดเป็นธนูแห่งสายลมรูปร่างที่แท้จริงของราฟาเอล เมื่อโจมตีออกไปลูกธนูที่ห่อหุ้มด้วยสายลมอันมหาศาล จะพุ่งทะลวงและทำลายเป้าหมายจนกว่าจะสูญสิ้น ซึ่งเป็นท่าที่เรียกได้ว่าแรงที่สุดของราฟาเอลเลยก็ว่าได้ ทูตสวรรค์อัศวินวายุข้างราฟาเอล รูปแบบธนู ผู้ครอบครองคาซามาจิยาไมอภรจิตเดชานุภาพหมายเลข8เอโลฮิม ซาโบ รูปร่างก็คือราฟาเอลเอ็นคันนาฟคันธนูที่พี่น้องยาไมใช้นั่นแหละ ความสามารถต่างๆ ทั้งความเร็วพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ยาไมใช้ได้ทั้งราฟาเอลเอ็นเลมกับราฟาเอลเอ็นนาเฮดนอกจากจะใช้รูปแบบเอ็นคันนับเป็นหลักแล้ว ยังแยกชิ้นส่วนมาประกอบได้อีก 3 โหมด ซึ่งมีเพียงร่างฟิวชั่นยาไมเท่านั้นที่สามารถทำได้ 1. ราฟาเอลเอ็นซูโอฟูเอลผู้ทะลุผ่าน ท่านี้จะใช้โซ่ของราฟาเอลเอ็นนาเฮดพันล้อมรอบหอกของราฟาเอลเอ็นเลมและโจมตีด้วยการปาหอกอันทรงพลังเพื่อทำลายเป้าหมาย อานุภาพของมันไม่ได้อยู่ที่พลังทำลายล้างของหอก แต่เป็นพายุข้างที่ห่อหุ้มหอกนั้นเอาไว้ต่างหาก ถึงแม้ศัตรูจะหลบได้ แต่ก็โดนพายุซัดจนปลิวได้อยู่ดี แถมยามายังควบคุมทิศทางของหอกนี้ได้อย่างอิสระตามใจนึกอีกด้วย 2. ราฟาเอลเอ็นเพกูดผู้ปกป้อง ท่านี้จะใช้ปีกทั้งสองข้างมาประกอบกันเป็นโล่ และใช้โซ่พันรอบโล่ปีกจนกลายเป็นเกราะป้องกันสุดแกร่งที่มีไว้ป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ทุกรูปแบบ ส่วนหอกก็ใช้แทนดาบ เหมือนเป็นหมวกอัศวินที่มีพลังป้องกันที่เป็นเลิศ และสามารถโจมตีศัตรูกลับได้เช่นกัน 3. ลาฟาเอลเอ็นเยรุนผู้เกินกินฟ้าคราม เป็นท่าที่ประกอบปีกทั้งสองเป็นตัวหน้าไม้ และโซ่เป็นเชือกของหน้าไม้ และหอกเป็นลูกดอกของหน้าไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งมีพลังทำลายล้างมากกว่าลาฟาเอลเอ็นคานาฟซึ่งเป็นท่าไม้ตายทำลายล้างที่สามารถทำให้บีทพ่ายแพ้อย่างราบคาบ และรัศมีรอบๆที่ถูกยิงก็ถูกทำลายจนไม่เหลือแม้แต่เศษซากของตึกที่พังทลายเหลืออยู่เลย ทูตสวรรค์อัศวินวายุข้างราฟาเอลเบรดรูปแบบดาบเกี่ยว ผู้ครอบครองบีทโทกะอภรจิตไม่มีการเปิดเผย รูปร่างของทูตสวรรค์ราฟาเอลเบดจะเป็นดาบเกี่ยว ซึ่งมีความสามารถในการควบคุมสายลม เมื่อบีทสะบัดดาบเพียงครั้งเดียวจะสร้างคลื่นพายุอันรุนแรงได้ ที่มาของเซฟิล่าลาฟาเอล เราต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน มิโอะได้ปรับแต่งเซฟิล่าลาฟาเอลจนสมบูรณ์แล้ว และกำลังจะนำไปมอบให้กับเด็กสาวอีกตามเคย แต่ตอนนั้นเธอได้พบกับศพของสาวน้อยคนหนึ่งเข้า เธอถูกรถชนตายกลางถนน มิโอะรู้สึกสงสารสาวน้อยคนนี้ ทำไมเธอถึงมีชะตากรรมที่น่าเศร้าเช่นนี้ เด็กสาวคนนี้ชื่อว่าคาซามาจิยาไม เกิดขึ้นมาในตระกูลของคาซามาจิและเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของตระกูลนี้แต่เดิมทีแล้วเธอควรจะมีน้องสาวด้วยเพราะแม่ของเธอได้ลูกแฝดแต่แฝดอีกคนหนึ่งได้ตายในท้องจนเกิดปรากฏการณ์ Vanishing Twin เป็นปรากฏการณ์เมื่อตั้งท้องฝาแฝดแล้วอีกคนหนึ่งหยุดการเจริญเติบโตในครรภ์หรือไม่ก็ถูกทารกในครรภ์อีกคนหนึ่งดูดซึมเข้าไปในตอนที่กลายเป็นเนื้อเยื่อซึ่งในกรณีของคาซามาจิจะเป็นอย่างหลังทำให้เธอโตขึ้นมาในวัย 17 ปีเหมือนมี2คนในร่างเดียวที่ใช้ชีวิตตามปกติเป็นคนที่การเรียนก็ดีเลิศเล่นกีฬาก็เก่งถูกวานให้ช่วยงานชมรมแถมทำได้ดีทุกชมรมอีกด้วยเรียกได้ว่า perfect ทุกอย่างมีแต่คนพึ่งพาเธอแม้แต่เรื่องปรึกษาความรักยาไมก็รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้ยาไมเป็นเด็กดีชอบช่วยเหลือผู้คนที่กำลังเดือดร้อนแต่เพราะนิสัยที่ว่านั่นเลยทำให้เธอต้องจบชีวิตโดยที่ความฝันยังไม่ทันได้เป็นจริงหลังเลิกเรียนขณะที่ยาไมกำลังจะกลับบ้านเด็กคนหนึ่งก็ทำลูกบอลกลิ้งลงไปที่กลางถนนเด็กคนนั้นก็ได้วิ่งไปเก็บลูกบอลขณะที่มีรถพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วยาไมรีบวิ่งออกไปช่วยเด็กทันทีด้วยความเร็วของนักกีฬาถ้าเป็นในหนังสือการ์ตูนคงเป็นฉากที่ดูเท่ไม่น้อยใช่ถ้ามันเป็นการ์ตูนล่ะนะอาจจะไปได้สวยก็ได้เธอผลักร่างของเด็กสาวคนนั้นและตัวยาไมก็โดนรถชนแทนจนร่างกระเด็นห่างออกไปแหมช่างทำเรื่องที่สุดเท่จริงๆเลยเรา ราวกับเป็นฮีโร่ที่เราเคยหลงใหลในอดีตเลยแต่ว่าตอนนี้ขยับร่างกายไม่ได้เลยถ้าได้รับบาดเจ็บก็ลำบากแต่สิใกล้จะถึงงานวัฒนธรรมแล้วด้วยถ้าขาดตนไปก็จะแสดงดนตรีไม่ได้ยังต้องเป็นตัวช่วยให้ชมรมกีฬาอีกมีเรื่องอยากจะทำอีกตั้งเยอะแยะอยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะไปกินของอร่อยๆมากกว่านี้ที่สำคัญที่สุดยังไม่เคยมีแฟนเลยสักครั้ง ฉันยังไม่อยากตาย อยากจะยื่นมือขึ้นไปบนฟ้าแต่มือกลับไม่มีความรู้สึกแล้วยาใหม่ได้สิ้นใจตายไปกลางถนนอย่างไม่มีคนเข้ามาช่วยเหลือและในตอนนั้นเองมิโอะก็ปรากฏตัวออกมาแล้วอยากจะทดลองเพื่อช่วยสาวน้อยคนนี้เธอมอบเซฟิล่าลาฟาเอลใส่ศพของยาใหม่ถ้าเกิดมนุษย์ตายไปแล้วยังไงยัดเซฟิล่าเข้าไปก็คงไม่มีผลแต่ว่าเซฟิล่าลาฟาเอลดันดูดเข้าไปในร่างกายของเธอถึงยาไมคนนี้จะตายไปแล้วแต่ยาไมอีกคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่เซฟิล่าเริ่มตอบรับและเกิดแสงสว่างขึ้นมาที่ศพของยาไมร่างไร้วิญญาณของเธอลอยขึ้นมาแล้วแยกออกมาเป็นสองคนถือกำเนิดเป็นยาไมยูซุรุและยาไมคาโงยะสองพี่น้องที่ไม่มีทางกลับมาพบกันได้บัดนี้ทั้งคู่ได้มาเจอหน้ากันเป็นครั้งแรกและแน่นอนว่าเรื่องราวในอดีตของพวกเธอก็จำอะไรไม่ได้แม้แต่อย่างใดเหมือนกับเด็กแรกเกิดตั้งแต่วันนั้นสองพี่น้องยาไมก็เข้าต่อสู้กันเองเพื่อจะหลอมรวมร่างยาไมอีกคนหนึ่งเข้าไปเพื่อที่จะกลายเป็นยาไมที่แท้จริงซึ่งการต่อสู้ก็มีหลากหลายมากมายซึ่งแข่งไปทั้งหมด 99 ครั้งชนะ 25 ครั้งเสมอ 49 ครั้งทั้งสองได้ต่อสู้กันมาจนเริ่มผูกพันกันและกันจากที่จะเอาแค่ชีวิตอีกฝ่ายและกลายมาเป็นยาไมที่แท้จริงเท่านั้น สายสัมพันธ์ของพี่น้องทำให้ทั้งคู่รักกันมากขึ้น จนมาถึงครั้งที่ 100 พวกเธอได้มาตัดสินกันที่เกาะอารูบิ และบังเอิญมาเจอชิโดเข้า จึงตั้งใจจะใช้ชิโดเป็นตัวตัดสินในการแข่งครั้งที่ 100 ใครที่สามารถทำให้ชิโดหลงรักได้ จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งทั้งคู่หว่านเสน่ห์ใส่ชิโดต่างๆนานามากมาย ใส่ชุดว่ายน้ำมายั่วชิโด และเล่นแข่งวอลเลย์บอลบนชายหาด หลังจากแข่งกันเสร็จ คางโอยะและยูเซรุก็ได้เรียกชิโดมาคุย เพราะวันพรุ่งนี้คือวันตัดสินว่าชิโดจะเลือกใครเป็นผู้ชนะ คางโอยะบอกให้ชิโดเลือกยูเซรุและทางยูเซรุก็บอกให้ชิโดเลือกคางโอยะ ทั้งคู่บอกข้อดีของกันและกัน และอยากให้อีกฝ่ายมีชีวิตอยู่ต่อ ส่วนตัวเองก็จะหายไป ถ้าเกิดว่าชิโดไม่สามารถเลือกได้ พวกเธอจะทำการถล่มเกาะอารูบิให้ทุกคนบนเกาะนี้ตายไปทั้งเกาะเลย ชิโดไม่สามารถเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้ทำให้การตัดสินของชิโดกลายเป็นโมฆะยาไมทั้งสองคนจึงเปิดฉากต่อสู้กันเองอีกครั้ง และชิโดก็ได้หยุดทั้งสองคนเอาไว้ด้วยซันดันฟรอน และมอบตัวเลือกให้ทั้งสองคน 3 ตัวเลือก 1. ยูซุรุดูดกลืนคาวายะ และกลายเป็นยาไมที่แท้จริง 2. คาวายะดูดกลืนยูซุรุและกลายเป็นยาไมที่แท้จริง 3. ยอมเสียพลังภูตไปและรอดทั้งคู่ ชิโดเลือกข้อที่ 3 และขอร้องให้ทั้งคู่เชื่อใจชิโดสักครั้ง ถ้าเกิดพลาดขึ้นมา ก็ฆ่าชิโดได้เลย ทั้งสองคนเริ่มมีหวังในคำพูดของชิโด ถ้าสิ่งที่ชิโดพูดเป็นความจริง ก็คงจะวิเศษไปเลย คาวายะได้บอกความปรารถนาของตัวเองไปว่า อยากจะลองกินขนมปังคินาโกะที่โทกะพูดถึง ส่วนยูซุรุบอกว่าอยากจะไปโรงเรียนสักครั้ง และคาวายะก็ได้บอกความในใจกับยูซุรุไปว่าขอโทษที่โกหกนะ จริงๆแล้วฉันไม่อยากจะหายไป อยากจะอยู่กับยูซุรุให้มากกว่านี้ ยูซุรุเองก็บอกไปว่าไม่อยากจะหายไปเช่นกัน อยากจะอยู่กับคาวายะให้มากกว่านี้เช่นกัน นี่คือความปรารถนาของสองพี่น้อง ที่อยากจะอยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ตอนเป็นคาซามาจิยาไม แต่พอแยกกันแล้วก็ไม่สามารถจะอยู่ร่วมกันได้ จึงต้องรวมร่างกลับไปเป็นตัวตนเดิม แต่ทำแบบนั้นไปมันก็ไม่ต่างจากการเป็นคาซามาจิยาไมเลยทำให้ตอนนี้ทั้งคู่ อยากจะอยู่แบบนี้มากกว่ากลับไปเป็นยาไมแบบเดิมอีก ทั้งคู่จึงยอมให้ชิโดผนึกพลัง และใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข หลังจากพลังภูตหายไปจากการตายของมิโอะและโทกะ ทั้งคู่ก็กลายเป็นมนุษย์ธรรมดา ถึงร่างกายจะเกิดขึ้นมาด้วยพลังวิญญาณแต่เซเฟล่าก็สร้างร่างของทั้งสองคนขึ้นมาใหม่จากศพของยาไมทำให้ตอนนี้ไม่ต่างจากร่างกายของมนุษย์ตามปกติ และทางลาทาทอสก็ได้ให้เอกสารของคาซามาจิยาไมมาให้ทั้งสองคนได้รู้อดีตของตัวเอง ทั้งสองคนสับสนเล็กน้อยว่าพวกเราเป็นตัวปลอมหรือเปล่า แต่ด้วยคำแนะนำจากชิโดที่ยกตัวอย่างชินจิขึ้นมาว่า ถึงจะมีตัวฉันอีกคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกัน การพูดต่างกัน มีอาหารที่ชอบต่างกัน นิสัยต่างกันสำหรับฉันไม่ใช่ตัวปลอมหรอกนะ แต่เป็นตัวจริงอีกคนหนึ่งไม่ใช่หรอ ก็เหมือนพวกเธอทั้งสองคนที่ต่อให้วิธีพูดต่างกันยังไง ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นตัวจริงอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองคนสบายใจ และคาวายะก็บอกกับยูซุรุว่าเธอต้องเรียกฉันว่าพี่สาวนะ ส่วนยูซุรุก็บอกว่าไม่ใช่ ฉันเป็นพี่สาวต่างหาก คาวายะต้องเรียกฉันว่าท่านพี่ยูซุรุสุดเท่และอ่อนโยนสุดที่รักของคาวายะนะ แต่ไม่ว่าใครจะเป็นพี่สาวก็ตามทั้งคู่ก็เป็นสองพี่น้องที่รักกันดีแต่ถ้าเกิดว่าทั้งคู่หลอมรวมกันเป็นยาไมขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นในเล่ม 22 มีเฉลยเอาไว้แล้วเมื่อยูซุรุกับคาวายะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งจะเกิดเป็นคาซามาจิยาไมฟิวชั่นรูปร่างหน้าตาจะเหมือนกับคาซามาจิยาไมดั้งเดิมแต่หน้าอกใหญ่กว่ายาไมดั้งเดิมเป็นอย่างมากเพราะรวมหน้าอกของยูซุรุและคาวายะเข้าด้วยกันการพูดจะมีเสียงของคาวายะกับยูซุรุพูดพร้อมกันและนิสัยก็จะเป็นการผสมผสานของทั้งคู่อีกด้วยเรียกได้ว่าดูเท่และคูลในเวลาเดียวกันเลยนี่ก็คือทั้งหมดของทูตสวรรค์ลาฟาเอลครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าชอบเรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้กันไหมช่างเป็นเรื่องราวที่ดูสวยหรูได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแต่ดันโชคร้ายเจออุบัติเหตุจนเสียชีวิตน่าจะเป็นภูตตนเดียวที่ไม่ได้เจอเรื่องบาดแผลทางใจหรือเรื่องที่ทำให้สิ้นหวังเพียงคนเดียวในเรื่องและเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวในหมู่ภูตที่ตายก่อนจะได้พลังภูตซะอีกและสำหรับทูตสวรรค์ตำแหน่งต่อไปก็คือฮานิเอลเรื่องราวของนัสมิก็หดหู่ไม่แพ้กันถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ